This is an emergency!
Now, let's get
สวัสดีครับเพื่อนๆ พบอีกแล้วกับผม F P S หัวใจนั่งเล่น ในเกม Solo Leveling อ่า Leveling นะไม่ใช่ Leveling <laughs> เสียงผิดนิดหน่อย อ่าผมก็ได้ชุดใหม่มานะเลเวลยี่สิบเก้าโอ้โหชื่อเสียงระดับระดับแปดนะชื่อเสียงระดับแปดก็ไว้ผมจะมารีวิวอ่าอาวุธระดับ SSR ที่ผมเพิ่งได้มาใหม่นะ ดูที่ซองจินอูนะซองจินอู นี่ ครับ
Looks fun.
เคียวแห่งเงา อ่านี่ผมมาได้จากตู้การันตีนะอ่าตู้การันตีของอ่าชเวงชุกอินะอ่าเวทไฟอ่ะ ผมไปกดกดสุ่มสิบอันก็ได้มาเฉยนะเออผมก็งงเลยเซฟผมก็ปลดล็อกไงอ่ะ อวตารอาวุธสองอาวุธสองชิ้นอ่ะเออเนี่ย ไอดรอทเนี่ยผมก็ปลดล็อกมานะมีเงื่อนไขการปลดล็อกมาเนี่ย บรรลุเลเวลสิบห้านะแล้วก็เคลียร์เกรด C ขึ้นไปก็เคลียร์ cluster ที่หกนะการแก้แค้นก็จะได้ของเขามานะ ส่วนจะมีมีไหมที่บอกมานะ บรรลุอาชีพสองครั้งก็จะได้อาวุธนี้มานะแต่ว่ามันต้องเคลียร์ cluster ที่เก้านะก็คือผมยังไม่ได้ยังไม่ครบนะ ผมยังไม่ได้เคลียร์ cluster ที่เก้านะอ่าเริ่ม quest เปลี่ยนอาชีพอีกครั้งนะพวกเนี้ยเออผมก็ยังไม่ได้นะ ส่วนนี้ก็อ่าบรรลุอาชีพสามครั้งนะ ก็ได้ชุดนี้มาอันนี้ผมก็รอเล่น story อีกทีนะ ไม่รีบไม่ร้อนครับเรื่อยๆ
Time to warm up.
ฮาร์วาร์ดได้เวลาเพิ่มระดับกันแล้ว อ่าส่วนผมจะพาไปตรงนี้นะแต่รีวิวอาวุธอ่ะต้องมามาที่ส่งที่ขุดเจาะนะ ขุดเจาะด้วยน้ำมันหรือเปล่าไม่รู้ อ่ารับทั้งหมดไปก่อน <laughs> อ่าขุดเจาะเสร็จแล้วครบห้าสิบครั้ง อันนี้ส่งไหมส่ง ส่งต้องขุดเจาะแอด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  อ่าตรงนี้ผมมีเรื่องสิบเก้านะเกรด A อ่าผมจะมาเคลี้ยงให้ดูนะเกรด A เนี่ย อ่าหลายคนที่เล่นไปนานๆน่าจะบรรลุอาวุธชั้นที่สามไปนะถ้าเล่นเรื่อยๆผมยัง อินอยู่ไงยังอินยังไม่รีบไง <laughs> ขนาดอินยังไม่รีบอีก อ่าก็ค่าพลังที่ต้องการประมาณหมื่นห้านะหมื่นห้าพันห้าร้อยผมปัจจุบันมีอยู่สามหมื่นสามพัน หนึ่งร้อยห้าสิบสองก็ครึ่งต่อครึ่งนะสบายๆไป อ่าอันนี้ทีมนี้ไม่มีตัวไหนชนะทางเลยมันจะมีธาตุไฟธาตุน้ำธาตุมืดก็ธาตุพระจันทร์นะ ส่วนผมน่าจะเป็นธาตุพระจันทร์นั่นแหละที่ว่าชนะอยู่นะหรือไม่รู้เนี่ย วันนี้แนะนำให้ธาตุพระจันทร์นะเนี่ยธาตุพระจันทร์คุณสมบัติบอสก็ธาตุ มีเลือดออกก็ธาตุแสงนะให้เราแนะนำธาตุพระจันทร์ก็เคียวของเขาใช้ได้นะ เคียวแห่งความมืดมนอ่า อ่ามาแล้ว
<laughs> I'm ready.
ฮ่าเรดี้พร้อมหรือยังสาวๆ <laughs> สาวๆในมิเตเรส <laughs> มิเตเรส ไอ้ท่าพระจันทร์นะแกท่าเขาแพ้ไง
Monarch.
ไม่โดนโคตรลายเดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อนได้เปรียบอืม
I see it all. Too slow.
โอ้ ดูน้ำทิม อ่าอ่า คิวหน่อยไม่นาง
Let's try.
คิวหน่อย
Destroy them all!
มอด ไม่ใช่จะเป็น
I'll shred you!
อัดด้วย เออ ของ
I'll cut you in half.
ตัว โอ้ย ที่จะเอลำบากนะ
Monarchs.
โดนลุม โดนแรงกัด โดนเหี้ยกัดเดี๋ยวอย่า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  ไม่ไม่ถึงจริงด้วย
Take this!
อืม อืม ดูหน่อย อืม ไม่เอ็นดู
I'll cut you in half.
มานักมวยตัวเจ็ดปีนะเคลียร์
It was a good fight.
ไฟไม่มีบอสออกมาเลย อ่าโอเคได้แล้วแหละ อืมผมขาดตัว N นะเดี๋ยวค่อยๆไปหาวูบอส ขาดตัว N น่าจะแลกอะไรสักอย่างยูนิฟอร์มหรืออะไรสักอย่าง สีม่วงมันผมเคลียร์ไปได้ไง เดี๋ยวผมมาอีกครั้งนึงป่ะดีไหม มีแต่ C กับ C กับ D ใช่ไหม ไม่ค่อย work ผมหาอีกครั้งหาอีก อ่ะค่อยเอาอีกครั้ง เอ๊ะเจอทองด้วยทอง F เวลยี่สิบสอง อ๋อนี่ต้องใช้พวกทีมนะพวกเป็นทีมพวกสามคนทีมไปสู้อ่ะ นี่พวกเวลยี่สิบแรงบี มาแรงบีก็ได้มา วอตดาร์ก อืม ถ้าแนะนำมันสีธาตุน้ำเหรอ โอเค ธาตุน้ำของเราเนี่ยเป็นอ่า ชื่ออะไรนางแฟนเขาหรือเปล่า อ่าอันนี้อิชูอีนะ มันธาตุเวทจอมเวทแห่งกันยิว มาครับไปสู้สักทีนะอีกสักนิดนึง อยากพักพันเดี๋ยวค่อยไปสู่แบบการันตีให้ดูเดี๋ยว
Hunters, please hurry!
อืมกระตุกหน่อยนะ ตัวอะไรก็
Hunters, this is an emergency!
ต้องกระตุกไป จะพบกันทายกับเอดีอัฟโร
Now, let's get started.
ที่เราชนะธาตุใช่ไหม เมื่อกี้เราชนะธาตุเดี๋ยวนี่เราเราไม่ไม่ชนะธาตุอะไรเลยเดี๋ยวเราจะบุกเฉยๆนะไอ้แม่ นางเนี่ยเป็นคนตี
I need to hunt efficiently.
แม่นางจอมเวทเนี่ยตีได้
This will really help me grow.
ตีกับพี่หมี หมี
Monarchs.
อืม
Destroy them all!
ได้
I'll end this!
อืมสวยตายซะก่อนใช่ปะ ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย อันนี้รู้สึกว่าจะไม่ นาน
I need to hunt efficiently.
เพราะหมีตัวใหญ่จะเก่ง เออธาตุน้ำชนะอยู่นี่โอ้ที่หลบได้หลบได้
To the front. Too slow.
ครับอืม
Take this!
ครับ
You can't avoid it!
อ่า
I've got your back.
To the front.
ทุกอย่างอ่าตีตีแรง
Too slow.
อืม โดนดุเนี่ยเนี่ยดุ ไม่ใช้มีดมีดสั้นใส่ธาตุน้ำ
He's stronger than I imagined.
ว่าจะผิดหูอือหือมันเขาไอ้เขาติดไป
Take this!
อืม โอ้โหมีมีทัน
There's been a change in the atmosphere.
ชนะโล่อยู่ โอ้โหโอ้ เอ้ยอะไรนะอือหือหลบทันนะดิถือว่าผิดตีไม่โดนแต่ว่า
It's no use.
โอ้โหยังไม่ถึง
Even wind can't slay my soul.
อะไร
Monarch.
ของไม่ดีที่
No one can stop us!
โลก
Eat this!
เขตอาคม อาคมมีอาคมเล็ก อย่านั่งตก ไป ล็อกเป้าหมายเนี่ย หลบได้
Too slow.
นี่ตีเกาะแตก นี่
To the front.
ตัวเนี้ยอืม
Too slow.
เออเคลียร์ เดี๋ยวเอา แล้ว
It was a good fight.
มาครับผมปากอมคอเดี๋ยวผมพาไปสุ่มดีกว่า รับรางวัลก่อน อ่าเร็วเกือบขึ้นแล้วนิดนึง อ่าผิดพลาดอ่ามันไม่รู้ อ่าตรงนี้รับทันทีอันนี้มีมีเอามีมีอีเมสมา ส่งได้ไหมส่งได้ จดอีกทีนึง อ่าไปครับไปสุ่มมันเลย ออกก่อน นี่เขตกุดเจาะใช่ไหม คัดเลือกอยู่ไหนคัดเลือก เดี๋ยวผมหาเพชรเพิ่มหน่อยคุยนิดหน่อย ไงพอเวทจอมเวทจอมเวทใส่ใส่ ใส่ อะไรนะ ตีกระจาตีกาตาจักสังเลย ไม่เอาดีกว่า ผมติด quest ตรงนี้อยู่ไหม quest เดี๋ยว มันจะร่วมได้ อันนี้ผมขาดตัวเอ็นตัวเดียว แล้วก็ เอ่ออันนี้เดี๋ยวไม่ต้องมาสุ่มก่อน มาคัดเลือกก่อน อันนี้ก็มาสุ่มนะ ทีหลังสุดท้ายเลยผมจะใช้เพชรด้วย แต่ตู้เนี้ย คือผมมีการันตีได้แล้วไง ผมมี quest ที่ผมสุ่มสิบครั้งแล้วสามารถ เพิ่มได้อีกสิบครั้งอ่ะ เออ ก็สามารถ สามารถได้มาครบแปดสิบแล้ว ผมสุ่มก่อนเลย เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเคียวก่อนนะ อาวุธเคียวเพราะผมมีแล้ว เออ เปลี่ยนได้ไหม เอาเป็นยอดนิยมเป็นนี่เหรอ นี่เป็นอะไรอ่ะ เป็นดาบ อันนี้ออก อืม ดาบใหญ่สายลมใช่ไหม ดาบพระจันทร์มีแล้วนี่เคียว นิยมเอาเป็นนี่กัน เป็นสายสายลม เป็นดาบใหญ่ ของ ของพระเอกแล้วนะ ชองจิงชู สำเร็จ อืม มา เออ สุ่มสิบครั้ง ชอบสาวแว่น ฮ่าฮ่าฮ่า หาอะไรไม่รู้ เจอไหม ฮะ เจอ เฮ้ย เจอไหม ถ้าว่ามันได้การันตี เอส อาร์ มันจะตีกลับไปเริ่มหนึ่งใหม่นะ อันนี้ไม่เจอ ได้แค่ เฮ้ย โอ้
Cutting ties? That's my specialty.
นี่จอมเวทมาตัวใหม่ เอส อาร์ โจรยูหวัง อ่านยากจริง เป็นจอมเวทนะ เออ สาม อ๋อ skip เลย skip เลย ไม่จำเป็นแล้ว เสียเวลาเปล่า แล้วก็เดี๋ยวผมไปเอา quest เพิ่มก่อน เอา quest เพิ่มก่อนเนี่ย เพิ่มสิบครั้ง quest อยู่ไหนนะ quest enter ป่ะ ไม่ใช่ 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 เดี๋ยว อืม ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ่า นี่ไง ตรงนี้ผมรับหมดสามชิ้น ผมก็จะได้มาแล้ว อ่า เข็มขอรับอีก อีกตู้นะ อีกกล่องสิบใบ อ่า เคลียร์ story ได้ผมก็จะรับตรงนี้มาอันหนึ่ง อ่า chapter ที่สามผมเคลียร์แล้ว โอเค เป็นของนางเอกใช่ไหม อ่า ตรงนี้ผมยังทำไม่ครบเลย ได้เคียว เอส อาร์ มาเหรอ ไม่ต้องไม่จำเป็นก่อน แล้วก็ไปสุ่มใหม่ ไปคัดเลือกใหม่ มาหน้านี้เลย ไงผมก็ใช้หมดครับวันนี้ มาหน้านี้ก่อน อีก อีกไง อีก อีกห้าครั้ง อ่ะ ผมพอดีเลยอีกห้าครั้ง น่าจะเกินประมาณหนึ่ง สอง หรือสองครั้งนี่แหละ เราจะได้ เอส อาร์ มานะ ถ้าได้ก่อนการันตีมันจะกลับไปเป็นหนึ่งใหม่ นะฮ่าฮ่าฮ่า ม่วง ม่วง ม่วงแบบนี้ อ่า ม่วงจริงด้วย อืม ตัวละครนะเป็นเคียว อ่าแล้ว เอสนะโอ้สมุดโบราณคัมภีร์มั่ว <laughs> คัมภีร์มั่ว โอ้ยใส่ให้นางเอกได้น่าจะ work อยู่ตรงนี้ ใส่กับมันจะแยกนะใส่กับพระเอกหรือใส่กับตัวเป็นทีมอ่ะใช่ไหมสีส้มอาจจะกับทีมนะใส่กับสีฟ้าใส่กับพระเอกนะ สุ่มต่อครับไม่ต้องห่วง เอส อาร์ แตกแน่นอน หืมหืมหืมเนี่ย เอส อาร์ ออกแล้ว น่าออกแล้ว อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เตือนภัยเตือนภัยภัยพิบัติ แตกแน่ อะไร หน้าไม้ อะไรสกอร์อยู่ได้ หน้าไม้ฮะหน้าไม้ อ่าดาบเพลิง อยากรู้ว่าได้เป็นอืมจอมได้เป็น นักรบจอมเวทหรือว่าได้เป็นพวกอาวุธนะอาวุธเคียวผมล่ำง่ายเลยไม่เอานะอยากได้เป็นแบบพวกดาบพวกอาวุธอะไรใหม่ๆนะไม่ก็ตัวละครที่ผมล็อกอินไว้นะที่ผมดูแล้วมีโล่ด้วย ตัวละครนี่ป่ะ อาวุธใหม่ อ่า ดาบเดนเต้เหรอ ดาบยาวจักรพรรดิอินจักรพรรดิอสุบุญอืม ต้องไปอัพสายฟ้าสายฟ้าอ้าวสวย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 
One second
อ่า ได้อืม
is enough to make a kill.
เอสอาร์ มาด้วยสายธนู อืม อืม skip ไปเลยมันเสียเวลาจริงๆอ่าได้ตัวใหม่ไปได้ทั้งของไปเลย แปดสิบครั้ง เห็นไหมมันนับนับหนึ่งใหม่อ่ะเออ มาเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาสุ่มสุ่มนี้หมดก่อนแล้วก็มาสุ่มตัวนี้อีกที ไหนก็ไหนไหนแล้วให้หมดเอาให้หมด เอาอีกแล้วเหรอเอาเฮ้ย เอาเฮ้ย <laughs> บอกให้ดาบซ้ำซ้ำก็ได้ดาบอ่ะไม่เป็นไรก็ไปอัพกับวีก่อน แล้วตัวละครก็ดีอ่ะ เอาเฉย อ่า ควันฟุ้งๆ เอส อาร์ คอน ไม่ผมมีอย่างวะ
One second is enough to make a kill.
นี่ซ้ำมาธนู ผมยังไม่มีนะ ใส่น้ำใส่ธนู หน้าไม้ ธนู อืม
Hunters are heroes.
เฮ้ย เป็นใครบุรุษ ผู้หญิงหรือเปล่า
Let's give it all we've got.
เอ๊ะ อ๋อดาบเฟือง เอเลน่ารอเล่น เอเลน่ารอเล่นได้อยู่เอสอาสายเพลิงด้วย เอาไปเอาเอาเอาตะลุงแขนเดียวออก <laughs> เอาตะลุงแขนเดียวออก มาครับ skip ไปเลยเบื่อ skip skip อ๋อใช้อยู่ใจอีกสองครั้งครับ น่าจะไม่การันตีแล้วเนี่ย อืม นี่เฉยๆแล้ว เฉยๆแล้ว เออที่อันนี้ที่สี่ไหมชิ้นที่สี่หลังชิ้นที่สี่ก็สกิปไปเลย สอง โอเคครับจบไปแล้วมาที่สี่ เอส อาร์ อ๋อนี่อาวิกอาวิกได้ จบแล้ว อืมได้ของชิ้นซ้ำ เอส อาร์ มาซ้ำอีกที ตกใจอีกไหมตกใจอีกไหม หาอะไรไม่รู้ คือถ้าสุ่มสิบครั้งได้ เอส อาร์ นะการันตีเลย ชิ้นแรกโอเค เออ skip อุ้ยอันนี้ไม่เคยมีนะ ดับในเก็บมังกรเนี่ย เทพเหมือนกันนะ เออแต่ว่ามัน เอส อาร์ ดับอ่อนอยู่ skip ครับ โอเค ได้อยู่ แม่ตัวการันตีสองนางนี่นะ ออกเป็นอาวุธก็โอเคครับได้อยู่ อันนี้มาผมจะเซฟเพชรด้วยเดี๋ยว หาอะไรนะหาอะไรอีกรอบเลย ไม่แตกใช่ไหม ไม่แตกใช่ไหม อันนี้ไม่แตก อ่าโอ้ชิ้นยาวจังกลางกลางเลย คลิปนี้ไหมเนี่ย ด้วยความขี้เกียจ ด้วยความขี้เกียจดู มันไม่มันไม่เร้าใจ เออ นี่ skip ไปเลย เอาซ้ำๆอะตัวละครก็ได้ตัวละครก็ได้ อืมมาแล้ว
Cutting ties? That's my specialty.
ไม่เก่งไม่เก่งไม่รู้นะไม่ชอบ อืมตกลง ที่มีสองผมต้องบวกไป เป็นแปดใช่ไหม บวกแปด หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดโอเคพอดีสองพันกัน มา สิบพอดีมาสูงหมดวันนี้จัดหนักจัดเต็ม อาวุธที่พอเลยนะเพราะผมได้เอสนางสองชิ้นแล้ว ไม่ได้เตือนภัยเนาะ ชิ้นแรกโอเค skip ไป อ๋ออ๋อ เอส อาร์ ดาบใหญ่ของฮอกเหรอ ไม่ใช่ อันนี้นี้ใช้อีกทีสองพันแปดใช่ไหม เออใช่ผมจำได้ว่าเป็นสองพันแปดนะ ผมเคยกดบวกดูแล้วไง ไอ้ อ่ะสองพันห้าอ๋อสองพันห้าเออได้อยู่ เห <laughs> ลือสามเออหกร้อยเก็บไว้ก่อนนะ เออ พี่จะออกไหมพี่ น่าจะออกยากนะ ดูทรงแล้ว เนี่ยน้องไม่ตกใจเลยเห็นไหม น้องก็เฉยๆอ่ะ อืมดาบที่ห้า ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าดาบยาวเลยกะอี อะไรของมัน โอเคพอครับ <laughs> จุบหน้านางแล้วจุบหน้าน้องก็แล้ว อ่าครับก็ขอถ้าชอบก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับเพื่อกำลังใจช่องผมเนี่ยผมก็มารีวิวอาวุธใหม่คลิปนึงนะเพราะรู้สึกว่าคลิปนี้จะยาวแล้ว ครับก็ bye bye ครับ bye bye